มันก็คือสิ่งนี้ฮะ soft edge soft edge ครับ hard edge แล้วก็ lost edge นี่คือเส้นครับ มันจะมีเส้นแบบนี้ฮะ นี่คือเส้น soft ครับ เส้น soft คุณยังเห็นมันเป็นเส้นอยู่ นี่คือเส้น soft ครับ นี่คือเส้น hard คม และนี่คือเส้น lost ครับ มันจะดูเหมือนไม่มีเส้น เนี่ยฮะ มันจะดูเหมือนไม่ปรากฏเส้น ก็คือเป็นสิ่งที่มันฟุ้งมากๆ ถ้าผม ถ้าบางคน เอ่อ balance สิ่งนี้ไม่ดีอะครับ มันจะทำให้ภาพอะมันหนักในหนักหนึ่งตลอดเวลา อืม ถ้าคุณมีภาพสไตล์แบบสนใจเป็นภาพสไตล์ Illustrator นะ มันต้อง balance ระหว่างสามอันได้ดีมาก แตกต่างจากพวกสไตล์อนิเมะที่แบบว่าใช้ hard เป็นหลัก อนิเมะฟอร์มอะ จะใช้แบบ hard เป็นหลัก สองเฉดแล้วก็ hard เป็นหลัก อ่า แต่ถ้าเป็นสาย Illust ของเราก็จะเน้นที่ soft hard แล้วก็ lost ต่อกันเลยครับผม วิธีเช็คว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมก็คือ ก็ลองสร้างทรงกระบอกอันหนึ่งสวยๆงามขึ้นมาหนึ่งงแล้วก็ลงสีให้เขา อย่างเงี้ย นี่ครับ ถ้าสมมติว่าแสงมาจากทางซ้ายนะฮะ แสงไปทางซ้ายครับ ทำให้แสงโดยส่วนมากเมื่อแสงโดนกับไอเทมที่มันเป็นทรงกลมมาเยอะ จะเกิดอะไรขึ้นนะตรงกลาง ดูจากข้างบนครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ ตอบตัวเองก็ได้ครับ เมื่อเป็นวัตถุทรงกระบอกนะ จะเกิดเป็น soft ใช่ไหมครับ อ่า ซึ่งบริเวณหน้าตัดข้างบนจะเกิดเป็นอะไรครับ ด้วยความที่มันเป็นแอ่งแบบนี้ ทำให้เกิด hard ขึ้นมา hard soft ใช่ไหมครับ อือฮึ แล้วต่อมาฮะ ก็คือเงาที่ตกทอดออกมาหรือ cast shadow เงาที่แบบว่าโดนบังจนตกออกมา กระจายออกมา อันเนี้ยครับ ยิ่งใกล้ไอเทม ยิ่งคม ยิ่งไกลไอเทม ยิ่ง lost ปัญหาที่ผมเห็นหลักๆสำหรับว่าคนที่เพิ่งวาดอะครับ จะมีปัญหาเรื่องการคุม lost ไป hard ฮะ โดยเฉพาะตรง cast shadow อันนี้ฮะ นี่คือ cast shadow cast shadow อันเนี้ยฮะ เราเผลอลืมตลอดเลยว่ามันต้อง hard soft แล้วก็ lost สามอันติดกันเลยนะครับ ตรงบริเวณ cast shadow อะ อ่าฮะ มันจะถึงเหมือนจริงครับ งาน ตัวไอเทมก็จะมี มีอะไรฮะ มี soft มี reflect เป็น lost เนี่ยฮะ มันจะเข้ามาเป็น lost นิดนึง ถ้าเรา balance การ paint ทั้งสามอย่างนี้ได้ งานสวยโคตรๆอ่ะ มันสวยแบบสวยเหี้ยๆครับ อืม ไม่ได้สวัสดีครับ ผมเลยอยากให้แบบว่าลองฝึกโดยการที่เอารูปปั้นมา หรือไม่ก็เอาภาพใครสักคนหนึ่งมาลองวาดตามก็ได้ คุณจะสังเกตพวก soft hard แล้วก็ lost ออกฮะ soft edge hard edge แล้วก็ lost edge เนี่ยเพราะบางคนแบบเผลอไปทำจนมัน soft หมดเลยครับ ซึ่งมันไม่ดีเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่า soft soft ไปเลยก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ทุกอย่างมันจะฟุ้งหมดเลยครับ มันจะฟุ้งแบบนี้ เนี่ยครับ เผลอใช้บัตรอันเดียว ไม่มีบัตรคมเลยจะเป็นอย่างนี้ งานจะติดเนี่ย เห็นไหม ฟุ้งๆอะครับ ฟุ้งๆ ฟุ้งหมดทั้งอัน อืม และงานก็จะอมฟุ้ง แต่บางคนใช้ใช้อะไรวะ อันนี้ soft ใช่ไหม lost edge ครับ ก็คือใช้บัตรที่ฟุ้งใหญ่มากเกินไป ก็จะเป็นอย่างนี้ ฟุ้งใหญ่มากเกินก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนในแชทเราก็จะมีคนสไตล์นั้นอยู่นะ อืม ซึ่งอันเนี้ยครับ ผมคิดว่ามันต้องเกิดจากการสังเกตบ่อยๆจริงๆครับ ถึงจะรู้ว่างานตัวเองผิดพลาดตรงไหน อ่าฮะ แล้วผมก็เป็นคนที่ชอบ ไอ้ detail พวกนี้มากเลยครับ เนี่ย มันจะเป็นเงี้ย นะฮะ แต่ถ้าเราสามารถ balance ระหว่าง soft hard และ lost ของมันได้ จะออกมาแบบนี้เสมอ ดูเนียนๆ สบายๆตา อ่าฮะ วิธีฝึกฝึกยังไงครับ ก็ลองเอาพวกรูปปั้นทั้งหลายวายวอดมา อ่า เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับ Pinterest ซึ่งอาจารย์แต่ละคนตอนที่เขาเรียนไประยะหนึ่งอะครับ เขาสามารถ balance พวกนี้ได้เองอัตโนมัติ และสร้างสไตล์การทำ Hard Edge Soft Edge แล้วก็ Lost Edge ของตัวเองได้ เจ๋งอะ <laughs> เท่จัดอะ ตอนรู้อะไรพวกเนี้ย เราบอกว่า โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ใช่ขนาดนั้นแหละ อืม อย่างตัวอย่างหลักของอันนี้ครับ โอเคครับ ผมขอยกตัวอย่างจะได้เห็นภาพครับ ตอนที่ใช้งานจริงอ่ะฮะ ผมขอทำเป็น soft edge ก่อนนะ soft edge soft edge เป็นสีแดง Lost edge เป็นสีฟ้า แล้วก็ hard edge เป็นสีเหลือง ผมอยากให้ดูตรงชุดครับ จะได้สังเกตได้ง่ายฮะ นี่ครับผม ตรงชุด คุณสังเกตไหมว่า soft บริเวณนี้ soft ไปถึงประมาณนี้ ปุ๊บ เปลี่ยนเป็น lost ทันทีนะฮะ soft ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เกือบจะ lost แล้วนะ เพราะตรงนี้มันแบบเส้นเกือบจะหายไปแล้ว ก็มีตรงนี้นิดนึง แล้วตรงนี้ก็ soft เยอะหน่อย เกือบจะ hard เลยครับตรงนี้ เกือบจะ hard เลย แล้วก็ hard นิดนึงตรงนี้ปุ๊บมันทำให้รู้ว่าเขาปาดคมตรงปลายนิดนึง แล้วค่อย soft ออก แล้วก็ lost ตรงนี้ นี่ครับ อืม ซึ่งถ้าคุณอยากจะวาดหรือ paint อะไรให้มันแม่นจริงๆ ก็ต้องลองภาพจริงมา ก็ลองแกะอันนี้ดูบ่อยๆ ช่วยได้มากเลยครับ อย่าง hard edge บริเวณพวกเงาหลืบเนี่ยครับ ส่วนมากมันจะคมนะ เงาหลืบอะ มันจะเป็น hard edge หมดเลยฮะ เงาหลืบอะ เพราะมัน มันคมจริงๆ มันคมแล้วมันอยู่เนี่ย มันเป็น hard หมดเลย อ่ะ คุณก็เลย คุณก็เลยสามารถเดาได้ว่าใช้บัตรคมปาดพวกหลืบได้ และนี่คือเงาตกทอดฮะ Cast Shadow ครับ ใช้คมหมดเลย เพราะว่ามันอยู่ติดกับเสื้อมากๆ อย่างบนหัวของอาจารย์คนนี้ฮะ ตรงบริเวณนี้ใช้ hard หมดเลยครับ hard เป็นตัวคม คม ตรงนี้ lost ใช่ไหมฮะ สังเกตนะฮะ lost ไม่ใช่ lost ดิ พูดผิด soft เนี่ย ตรงนี้ soft นิดนึง แสดงว่าปาดฟุ้งไปปลายหน่อย ปาดฟุ้งไปปลายหน่อย ฟุ้งไปปลายหน่อย ฟุ้งไปปลายตรงนี้ แล้วก็ ในหัวจะมี lost edge อยู่นิดนึง สังเกตหรือเปล่า นี่คืออันนี้เห็นนะฮะ มี lost edge อยู่นิดนึงบริเวณนี้ lost edge มาเริ่มเทิมเลยเนี่ย ตรงนี้ด้วยก็ lost edge ครับ แทบจะมองไม่เห็นเส้นเลย lost edge เหมือนกัน อันนี้ก็ lost edge ให้ลองประยุกต์จากอันนี้ดูนะฮะ จะช่วยทำให้การ paint ของเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น อันนี้ก็ lost นะฮะ บริเวณหน้า lost แล้วก็เริ่มไป hard ตรงบริเวณจมูก จมูกมันคม ตรงบริเวณนี้ soft นิดหนึ่ง soft แล้วก็คม เห็นไหม แล้วก็ hard นะครับ hard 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 soft นิดหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมแบบนั่งแกะบ่อยๆครับ ที่เอางานอาจารย์มาดูบ่อยๆว่าแบบว่าเขา soft ตรงไหนมั่ง เขา hard ตรงไหนมั่งอะไรเงี้ยนะ เออ ซึ่งมันต้องสังเกตแบบ สังเกตเยอะจริงๆอันเนี้ย soft soft hard ถ้าเราสามารถเข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึง hard ทำไมมัน soft ก็จะดีมากครับ อย่างเช่นแบบ item มันหน้า face มันหักลงเนี่ย ก็เลยเป็น hard หน้า face มันค่อนข้างที่จะนุ่ม ก็จะเป็น soft หน้า face ที่มันนุ่มมากๆ ที่มันแบบค่อนข้างที่จะมันเวโค้งไปเลย ก็จะออก lost เยอะหน่อย ใช่ก็ต้องสังเกตนี้บ่อยๆ อันนี้ soft edge มันเริ่มเทิม L คืออะไร L คือ lost edge ครับ ก็คือแทบจะไม่เห็นเส้นเลยตอนเรา paint อย่างอันเนี้ยฮะเห็นไหมเราแทบไม่เห็นมันเป็นเส้นด้วยซ้ำนี่ครับคือ lost edge อ่า hard edge อันนี้อันนี้ soft หมดเลยมั้ง soft เฮ้ย soft ใช้ H ใช่ไหมไอ้ hard ด้วยจัดลืม <laughs> soft จะแดง อันนี้ soft เห็นไหมสังเกตไหมฮะ soft soft มันจะมีเป็นเส้นนิดนึงอันนี้ lost เนี่ยฮะ lost ไปเริ่มเทิมเลยแทบไม่เห็นเป็นเส้นเลย ต้องเป็นเส้นที่คมนิดนึงครับ อันนี้ hard เนี่ยนะผมอยากให้ลองสังเกตตอน paint ทั้งหลาย แล้วก็มาแกะพวกนี้ดูจะทำให้การ paint ของคุณแข็งแกร่งขึ้น การ paint ตัว การ paint ชุด การ paint ผมจะมี soft edge lost edge แล้วก็ hard edge ไม่เหมือนกัน อืม นะฮะ ก็คือเป็นหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ถ้าคุณอยากจะ paint ให้งานแข็งแกร่งขึ้น ผมขอแนะนำให้มันสังเกตอะไรพวกนี้บ่อยๆ แต่ละอาจารย์อ่ะไม่เหมือนกันเลยเว้ย <laughs> แต่มีจุดร่วมเดียวกันอยู่ก็คือมี soft edge lost edge แล้วก็ hard edge แบบกลมๆ อืม มันก็จะมีงานหนึ่งที่ผมก็ยังชอบอยู่ มันเป็นงานที่เน้น อ่า soft edge ครับ อาจารย์โอฮินี่แหละฮะ เนี่ยงานเน้น soft อันนี้ อันนี้คืองานเน้น soft ครับผม ผมอยากให้สังเกตบนหัว เห็นไหมหัวคือ soft ไปใหญ่ เห็นไหมครับ อันหนึ่งอ่ะ อันเนี้ย soft ไปใหญ่อันหนึ่งเริ่มเทิมอันหนึ่ง เกือบจะ lost ด้วยซ้ำครับหัวเนี่ย และเขาค่อยเอาหลืบเนี่ยเป็นคมกับ soft ด้วยนะ soft และเอาไฮไลท์เป็นบัตรคมหมดเลย ตรงบริเวณตัวทำเป็น soft บริเวณนี้ soft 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 บริเวณใต้หลืบเป็นคมเป็น hard edge หมด อันนี้ก็ soft soft คม บริเวณแสงคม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  อันนี้ก็คมเห็นไหมฮะสังเกตคม ในหลืบเขาจะพยายามทำให้ soft หน่อย บางทีก็คมมากๆฮะเป็น hard edge ไปเลยอย่างนั้นนะตาฮะ ตาสังเกตไหมฮะว่าตาในเขาใช้เป็นบัตรเนี่ย hard hard edge บริเวณขอบใช้ soft ประมาณนั้นนะครับ คุณสามารถแกะทั้งงานเลย ถ้าคุณมองอันนี้ออกความละเอียดอ่อน อย่างหางเขาใช้เขาพยายามใช้คมด้วย ใช้ soft นิดนึงเห็นไหมกบๆไว้นิดนึง ว่าแต่วันนี้มีโซนมืดโซนมืดแล้ววะ ประมาณนั้นครับ เกี่ยวกับ hard edge soft edge แล้วก็ lost edge ครับ